การก่อสร้างเส้นทางมอเตอร์เวย์สายบางขุนเทียนบ้านแพ้ว M82 กำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และเราได้เน้นเรื่องความปลอดภัยในการก่อสร้างต่อผู้ใช้เส้นทางเป็นหลักทำให้ที่ผ่านมาหลังจากปรับแผนการก่อสร้างยังไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นจากการก่อสร้างเส้นทางเลยครับ ส่วนการก่อสร้างตอนนี้มีความคืบหน้าตามลำดับ มีการปรับพื้นถนนด้านล่าง และจะมีการสร้างทางยกระดับขยายเพิ่มเติมขึ้นในหลายช่วง ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องสัญจรผ่านจุดนี้ เพิ่มการสังเกตและลดความเร็วลงก่อนนะครับ เพราะว่ามีการปรับหรือเบี่ยงเส้นทาง ยิ่งในช่วงเวลากลางคืนจะมีการเบี่ยงเส้นทางในบางช่วง เพราะเป็นช่วงเวลาของการก่อสร้าง ใช้ความเร็วที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยกันนะครับ